เด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย แมคครอรี่ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามกันกับพี่รองได้เลยนะคะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองสักนิดนึงนะคะพี่รองคะตัวของเซ็ตนะคะจะต้องอามีกรอบยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการย่อแล้วดีดมาตอนนี้ก็เรียกว่าขึ้นมายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ สำหรับการปรับฐาน
อ่าเดี๋ยวขอต่อสายพี่รองใหม่นิดนึงนะคะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ประเมินว่าประเมินว่าการปรับฐานนะครับน่าจะมีโอกาสในแง่ของการดีดกลับนะครับแล้วก็ดูแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นนะครับ เซ็ต Index เนี่ยน่าจะติดนะครับในกรอบดังกล่าวก่อนแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับเพื่อรอการขึ้นต่อนะครับในช่วงต้นปีหน้าครับผม
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ น่าจะเป็นกรอบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนตัวของ เอส ห้าสิบ ล่ะคะ
ครับก็การกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือระดับ เก้าร้อย นะครับผมคิดว่าภาพของการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะยังมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของตัวส่วนต่างเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวของ Z นะครับมันจะมี discount นะครับเมื่อเทียบกับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของ เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบ นะครับแนวรับที่โซน แปดเก้าห้า ถึง เก้าร้อย นะครับแนะนำให้ open long นะครับแล้วก็ดูแนวต้านที่ เก้าหนึ่งห้า กับ เก้าสองห้า เป็นจุดของการ take profit ในระยะสั้นครับผม
ค่ะ ส่วนเอ่อแนวแนวแนว stop loss มีไหมคะ
จุด stop loss นะครับดูที่ แปดเก้าศูนย์ นะครับถ้าหลุดนะครับภาพของตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยอาจจะย่อลึกลงไปที่บริเวณ แปดหกห้า นะครับหรือว่า แปดหกศูนย์ นะครับแต่ในระยะสั้นเนี่ยคิดว่าแนวรับที่โซนบริเวณ เก้าร้อย เนี่ยน่าจะรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในตัวของเทรนด์ในภาพใหญ่เนี่ยเรายังมองว่าในช่วงต้นปีนะครับสำหรับตัวของ เซ็ต Index เนี่ยน่าจะมีลุ้นนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการลองตัวซีรีส์ Z แล้วเราก็ต้องปิดก่อนสิ้นปีนี้ใช่ไหมคะ
ก็คงให้ใช้เป็นจังหวะของการปิดในตัวของ Final Settlement นะครับในวันทำการสุดท้ายนะครับซึ่งน่าจะอยู่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองทิ้งท้ายวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
พี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม ดี มองขึ้นมากกว่านะคะ โดยป แปดเก้าห้า กับ เก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะคะเป็นจุดของการเข้า long นะคะตัว เอส ห้าสิบ นะคะในช่วงภาพระยะสั้นนี้นะคะก็ยังคงมองขึ้นอยู่นะคะสำหรับตัว เอส ห้าสิบ นะคะส่วนในกรณีที่ท่านนักลงทุนต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการที่จะ long ตัว เอส ห้าสิบ อย่างเดียวสามารถใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยได้นะคะก็จะมีตัว เอส ห้าศูนย์ สอง แปด ซี สอง หนึ่งศูนย์สาม บี ค่า Gearing สามจุดเจ็ด Sensitivity หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะก็หันมาเทรดที่ค่าย สองแปด Macquarie ค่ะค่ายนี้มีสภาพคล่องสูงมีกิจกรรมดีๆบทวิเคราะห์ฟรีส่งให้ท่านถึงทางไลน์มีสัมมนาบ่อยๆด้วยนะคะก็สแกนเป็นเพื่อนกันได้เลย คิว อาร์ Code ปุ่มจอหรือ Search at ThaiDW อีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามได้นะคะก็คือทางด้านของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู